เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สวยด้วยถูกด้วยนะครับ 39,000 บาทนั่นเอง สภาพกิ๊บกิ๊บพร้อมใช้แม็กนิสสันแท้เดิมโรงงาน สีสันเดิมบางรอบคัน มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังสวยครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ พร้อมใช้ได้เลย ภาษีพรบ69นะครับ ยันปีหน้าใช้กันอีกยาวๆ ภายในสวยนะครับ เบาะหนัง แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ครับ สวยหรู VIP เบาะสวยทั้งข้างหน้าข้างหลัง ฟูๆครับ ไม่ขาดไม่แฟบ เบาะคนขับมีปีตะเข็บบ้างนะครับ ปีตะเข็บบ้าง ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ รถสวยๆถูกๆมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดครับ ใช้ได้ดีทั้ง2ระบบ ถังแก๊สไม่หมดอายุครับ ใช้ได้อีกยาวหลายปี ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ